ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วที่ไบร์ทบอกจะไม่ยอมแพ้ผมนะ เมื่อกี้แกดิ้นสุดตัวเลยทีเดียวเสียงแกตกม้าตายลืมเนื้อ
เออ ลืมเนื้ออะไร
เออพูดเล่นพูดเล่น
ไม่ใช่ เราเหนื่อยเราเหนื่อย
เออเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยอ่ะช่วยเขาหน่อยนะนะฮะโอ้ยผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีจากการออกจากบ้าน
อ่า
เอ เอฟ ใช่ไหมครับน้องไบร์ทตั้งแต่น้องออกเออน้องไบร์ทออกจากบ้าน
ครับผม
เอ เอฟ มาเนี่ยพี่พี่ออกไปทำเพลงเยอะแยะเลยของไบร์ทก็มีทำอะไรบ้างบอกแฟนคลับหน่อย
อ่า ของไบร์ททำอะไรวะ <laughs> ก็
เอา งานเงินอะไรอย่างงี้
จริงๆจริงๆผมก็มีแต่งเพลงไว้
เออ
แต่ว่า แค่ไม่ได้เผยแพร่เท่านั้นแหละ
อ่า
คือ คือผมรอผลงานที่มันแบบรู้สึกตัวเองพอใจแล้วค่อยปล่อย
อ่าไอ้นั่นมันพูดเสียงสูงใส่พี่ทำไมเนี่ย
อ่า
มันย้ำอะไรใส่พี่เปล่าวะ
ไม่ก็พี่ซันเป็นคนที่มีความพยายามสูงมากนะใช่
อ่าโอเคโอเค
ลงทุนเองทุกอย่างเลย
เออ พูดให้ช้ำทำไมวะเนี่ย รู้แล้วเรารู้เอง
เออเฮ้ยแต่เพลงเขาดังจริงๆสุดยอดจริงๆชื่อเพลงอะไรครับ
อ่าคือเปิดเสียงดัง อ่า นะครับ
เออ
ฟังแล้วยังฟังแล้วใช่ไหม ยอดวิวเท่าไหร่ อ่าอันนี้รอดตัวไปนะฮะไอ้ข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยเท่าไหร่วะเฮ้ยเท่าไหร่วะ เห็นนะเห็นนะเห็นนะเออ
เออแต่เพลงพี่เทพจริงๆบ่งบอกบ่งบอกความเป็นตัวเอง
นะขอบคุณมากครับสำหรับน้องไบร์ทก็ อ่า
ใช่
แล้วสำหรับไบร์ทเนี่ยผมก็ไม่ผิดหวังเลยนะเพราะว่าตั้งแต่ออกจากบ้านนี้ไปเราไม่ค่อยได้มีงานด้วยกันเนาะไม่ค่อยได้เจอกันอ่ะเออ
อ่าครับผม
เราคือผมไม่มีอ่ะคุณมีอ่ะเออว่างั้นแบบ ผมผมผมไม่อยากจะพูดอย่างเงี้ยแต่ว่าเออ
ผมก็จะพูดแต่เกรงใจพี่
เฮ้ยไม่ ไม่ เห็นมันเห็นมันมาแล้วไงคือ
คือมองตาไปก็รู้ใช่ไหมเมื่อกี้
เออ เราก็เลยพูดออกมาก่อนจะได้ไม่ดูน่าเกลียดนะ
เออ เฮ้ยหลายคนสงสัยฮะทำไมพี่ซันนี่ต้องเป็นไม้นี้
เออ อ่า
มันเป็นอะไรฮะพี่ซัน
มันมันเท่อย่างเดียวฮะ มันไม่มีอย่างอื่นเลยฮะ
อ๋อผมคิดว่าเป็นแบบพวกกระสืออะไรอย่างเงี้ย
เออ พูดพูดแบบนี้นี่แสดงไม่รู้จักแฟชั่นนะเนี่ย
โอ้
เอาเอางี้เอางี้เอาเอาเอามา
เอ๊ะหรือว่าหิ่งห้อยวะ
เออ สีห้อยบ้าอะไรสีแดง
อ้าวให้พี่ซันเลยครับ
โอ้